ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้เรานำท่านมาที่จังหวัดอุดรธานี กรมทรัพยากรน้ำมีการสัมมนาระดมความคิดเห็น ทำรับฟัง เกี่ยวกับเรื่องการขออนุญาตใช้น้ำภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ซึ่งวันนี้เราได้รับความ กรุณาจากท่านผู้อำนวยการส่วนเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำท่านอภัยทูล สุวรรณชูจิตซึ่งเป็นผู้จัดการการประชุม ครั้งนี้แทนท่านผอ.กรมทรัพยากรน้ำและผอ.อีกหลายส่วนที่ดูแลเรื่องนี้ ก็เลยอยากจะเรียนถามท่านผอ.อภัยฑูรย์ว่า
ครับ
ทำไมจึงมีการจัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นครั้งนี้ครับ
ครับก็สืบเนื่องจาก พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ใน หมวดสี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรน้ำและการใช้น้ำนะครับกำหนดให้การใช้น้ำประเภทสองและก็ประเภทสามนะครับ
ครับ
ต้องขออนุญาตใช้น้ำ จากหน่วยงานหลักสามกรมด้วยกันนะครับมีกรมทรัพยากรน้ำกรมชลประทานแล้วก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ
ครับ บาดาลครับ
ซึ่งแต่ละกรมเนี่ยก็จะมีพื้นที่รับผิดชอบที่แตกต่างกันไปนะครับในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยก็จะ อนุญาตใช้น้ำในพื้นที่ที่ไม่ใช่ทางน้ำชลประทานนะครับแล้วก็ไม่ใช่น้ำบาดาลนะครับอันนี้เป็นภารกิจหลัก
ชลประทานครับ ครับ
ที่ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำนะครับโดยการอนุญาตใช้น้ำเนี่ย ก็ต้องได้รับการเห็นชอบจาก จากคณะกรรมการลุ่มน้ำ
ครับ
สำหรับการใช้น้ำประเภทที่สองนะครับแล้วก็ สำหรับการใช้น้ำประเภทที่สามเนี่ยก็ต้องได้รับความเห็นชอบจาก
คณะกรรมการน้ำ
คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับหรือหรือกนชนะครับ
แห่งชาติครับ
ดังนั้นนะครับในการที่จะพิจารณาอนุญาตใช้น้ำได้นะครับกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยก็ต้อง ดำเนินการวิเคราะห์สมดุลน้ำนะครับเพื่อเพื่อให้
ครับ
ทราบว่า ในลุ่มน้ำเนี่ยมีปริมาณน้ำต้นทุนอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการใช้น้ำเนี่ยในภาคส่วนต่างๆเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้นะครับมาวิเคราะห์สมดุลน้ำเพื่อประกอบการพิจารณาอนุญาตใช้น้ำนะครับเป็นข้อมูลให้ทางคณะกรรมการลุ่มน้ำหรือว่ากนชนะครับได้ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบได้อย่าง
การอนุญาตครับ
ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็เป็นเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของของคณะกรรมการลุ่มน้ำและก็
ครับ ครับ
กนชนะครับกรมจึงพัฒนาเครื่องมือที่เป็น แบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับที่จำลองสภาพ ของลุ่มน้ำนะครับว่ามีแหล่งน้ำ ต้นทุนเป็นเป็นเส้นทางน้ำอ่างเก็บน้ำอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมี
ครับ ผังน้ำเป็นยังไง
มีปริมาณน้ำเท่าไหร่ใช่ครับก็คือพูดรวมๆก็คือเป็นเป็นผังน้ำของลุ่มน้ำเนี่ยเป็นเป็นอย่างไรใช่ครับที่ที่เป็น
ที่เป็นจริง และก็การเปลี่ยนแปลงไปตาม
ที่ใกล้ใกล้เคียงความเป็นจริงมาก
ใกล้เคียงครับ
มากที่สุดนะครับแล้วก็มีความต้องการใช้น้ำหรือจุดใช้น้ำอยู่อยู่ตรงตรงไหนบ้างนะครับเอาเข้าไปใน
ครับ
โมเดลนะครับเพื่อให้วิเคราะห์ออกมาได้อย่าง มีความถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือตามหลักทางวิชาการครับ
ส่วนที่สองในฐานะผมก็เป็น กรรมการลุ่มน้ำนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลข่าวสารลุ่มน้ำโขงชีมูล
ครับ
ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนผู้ใช้น้ำ
ครับ
ทั้งภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรมหรือน้ำอุปโภคบริโภคเช่นการใช้น้ำประปาน้ำอะไรต่างๆและโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ
อุตสาหกรรมครัวเรือนพวกโรงงานผลิตน้ำแข็งโรงงานน้ำนี่ออกเยอะแยะแล้วก็มีการใช้ น้ำทั้งน้ำของกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็น้ำบาดาลปรากฏว่ายังไม่เข้าใจกระบวนการ
ครับ
ขอการ ประชุมสัมมนาครั้งนี้ จะมีผลต่อการสร้างความรู้ความเข้าใจมากขึ้นไหมครับ
ครับก็ส่วนหนึ่งที่ที่เราจัดการประชุมนี้ขึ้นมานะครับก็ วัตถุประสงค์หนึ่งก็เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ให้ทาง
ครับ ผู้ใช้น้ำ
ทุกภาคส่วนผู้ผู้ใช้น้ำนะครับได้ได้
และกรรมการ
กรรมการลุ่มน้ำด้วยครับได้ รับทราบถึงตัว กฎระเบียบที่ที่เกี่ยวข้องกับการการอนุญาตใช้น้ำเนี่ยนะครับโดย โดย ตามตามกฎกระทรวงนะครับก็มีการแบ่งประเภทของการใช้น้ำเป็นเป็นสามประเภทนะครับคือประเภทหนึ่ง
ครับ ครับ
ประเภทสองประเภทสามนะครับประเภทหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องขออนุญาตใช้น้ำนะครับโดยหลักๆก็คือเป็นการใช้น้ำ เพื่อการยังชีพเพื่อการอุปโภคบริโภคในในในครัวเรือนนะครับการใช้น้ำในปริมาณเล็กน้อยอย่างเงี้ยก็คือการใช้น้ำประเภทหนึ่งเนี่ย
ครับ ขนบธรรมเนียมประเพณี
ใช่ครับไม่ไม่
อืม
ไม่ต้องมีการขออนุญาตใช้น้ำนะครับส่วนการส่วนน้ำประเภทสองและประเภทสามเนี่ยครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ใช้เพื่อการประปาเพื่อการอุตสาหกรรมนะครับเพื่อการ
ครับ โรงงานแป้งมัน
ครับ
โรงงานผลิตน้ำ
ใช่ครับโรงงาน หรือเป็นที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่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 ผลิตสินค้าออกไปจำหน่ายอย่างเงี้ยครับการแล้วก็การใช้น้ำเพื่อ
ครับอุตสาหกรรม ครับ
เพื่อการ ท่องเที่ยว
การท่องเที่ยว
การใช้น้ำ
เช่นแพเช่นอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
อ่าเช่นเช่นเป็น เป็นสวนน้ำสนามกอล์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่มีการใช้น้ำในในปริมาณมากแล้วก็การใช้น้ำเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยครับก็จะ ต้องมีการ ก็คือการใช้น้ำเหล่านี้ สี่ห้าอย่างที่ที่ผมได้นำเรียนไปในเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นจัดอยู่ในหมวดของการใช้น้ำประเภทที่สองและสาม
ครับ ครับ
ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ถ้าเกิดว่าใช้ไม่เกิน สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ก็จะถือว่าเป็นการใช้น้ำประเภทที่สองแต่ถ้ามาก
ก็ จากสองหมื่นถึงสามหมื่น
แต่ถ้ามากกว่าสามหมื่น
มากกว่าสามหมื่น
ครับถือถือว่าเป็นการใช้น้ำประเภทที่สาม
เป็น สามครับ
ครับเหล่านี้ก็ต้อง ดำเนินการขออนุญาตใช้น้ำให้เป็นไปตาม กฎหมายนะครับ
เรียนถามว่า เอ่อเรียนถามท่านผอ.อภัยทูลว่า
ครับ
น้ำประเภทสองเนี่ย ค่าใช้น้ำยังคงอยู่ ศูนย์จุดสามเจ็ดสาม เหมือนกันหมดไหม
ในส่วนของที่เป็นความรับผิดชอบของกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่เป็น ทรัพยากรน้ำสาธารณะที่อยู่ที่ไม่ใช่ทางน้ำชลประทานนะครับ
ครับ ครับ
จะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสาม
สตางค์
สตางค์
ครับ
ต่อลูกบาศก์เมตรครับ
ประเภทที่สาม
เท่าเท่ากันหมดประเภทที่สามก็ราคาเดียวกันครับ
เดียวกัน
เดียวกันครับ
ส่วนทางน้ำชลประทานอยู่ที่
ห้าสิบสตางค์ครับตอนนี้ครับ
ห้าสิบสตางค์ ทีนี้ การขยายตัวทางภาคเกษตรกรรมสมัยใหม่และก็อุตสาหกรรมหรือพาณิชยกรรมเพิ่มมากขึ้น ค่าใช้น้ำเหล่านี้ จะ เข้ากรมเข้ากระทรวงหรือจะเข้ากระทรวงการคลังครับ
ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำ ค่าน้ำจะ เข้าคลังแผ่นดินเลยครับเข้าคลังแผ่นดินโดยเข้าเข้าคลังแผ่นดินโดยตรงครับ
เข้าคลังแผ่นดิน ครับเพราะนั้นเราก็จะได้ประโยชน์มาเป็นโครงการต่างๆพัฒนาลุ่มน้ำต่างๆพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ประชาชน นะ
ใช่ครับก็คือว่า
ครับ
ใน รัฐบาลก็จะนำรายได้เหล่านี้
ครับ
แล้วก็คืนกลับมาในในรูปแบบของ ของโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ
ครับ การจัดสรรน้ำเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยอยากเรียนถามท่านผอ.ไพฑูรย์เป็นคำถามสุดท้ายว่าเราได้มีแผนงานโครงการที่จะพัฒนา แหล่งน้ำที่มีความรับผิดชอบคือเป็นแหล่งน้ำสาธารณะนี่ทั้งห้วยหนองคลองบึงและก็ ลำห้วยสาขาต่างๆให้มีประสิทธิภาพ ที่จะ รองรับกับการขยายตัวของ ภาคประชาชนหรือภาคเศรษฐกิจธุรกิจการเกษตรอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำเองนะครับก็จะมีแผนงานโครงการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา
ครับ
แหล่งน้ำนะครับหรือว่าการจัดหาน้ำ ต้นทุนนะครับอยู่เป็นเป็นประจำอยู่ทุกทุกทุกปีอยู่แล้วนะครับโดยกรมก็จะมีการตัวทั้งเกี่ยวกับเรื่องระบบของการพัฒนาแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นเป็นอ่างเก็บน้ำหรือการปรับปรุงแหล่งน้ำนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการ
ครับ ครับ
จัดทำระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับโดยโดยกรมก็จะมีการเข้าไปตัวปรับปรุงตัวแหล่งน้ำนะครับแล้วก็จัดทำเป็นตัวถัง
ครับ ใช่ ใช่ใช่ ถังขนาดใหญ่
ถังถังกักเก็บน้ำนะครับแล้วก็
เรามีโซลาร์เซลล์
ใช้ใช้การสูบน้ำด้วยด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เข้ามาเก็บน้ำไว้ในถังเก็บน้ำนะครับแล้วก็ก็จะส่งผ่านนะครับไปตามระบบส่งน้ำไปยัง
ครับ ครับ
พื้นที่ใช้น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าอาจจะมีการใช้น้ำประเภทอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้นนะครับกรมกรมก็พัฒนา
ครับ ทั่วประเทศมีเยอะไหมครับ ภารกิจส่วนนี้เยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะครับก็คือกรมมีมีสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคอยู่อยู่สิบเอ็ดแห่งนะครับสำนักงานทรัพยากรน้ำที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดก็กระจายอยู่ตาม
สิบเอ็ดแห่ง
ทั่วประเทศของของทั่วพื้นที่ประเทศไทยนะครับก็ในแต่ละภูมิภาคก็จะรับผิดชอบในในจังจังหวัดที่ที่ดูแลครับ
ครับ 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 ครับสุดท้าย
ก็มีกระจายอยู่ทั่วประเทศครับ
ท่านผอ.ไพวงศ์มีอะไรจะ ฝากถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจการขออนุญาตใช้น้ำบ้างครับ
นะครับก็ก็ส่วนหนึ่งก็ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการการอนุญาตใช้น้ำนะครับซึ่งซึ่งกฎหมายก็เริ่มบังคับใช้เมื่อ ช่วงเดือนมกราคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำเพื่อ เพื่อระบบประปานะครับเพื่อการอุตสาหกรรมนะครับเพื่อการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับก็ก็ฝากประชาสัมพันธ์ว่า
ครับ
ผู้ที่ใช้น้ำที่เข้าข่ายการใช้น้ำประเภทสองนะครับก็ อยากให้ท่านเข้ามาขออนุญาตใช้น้ำกับกรมทรัพยากรน้ำนะครับหรือว่ากรมชลประทานและก็กรมทรัพยากรน้ำบาดาลด้วยนะครับตามตามตามพื้นที่นะครับเพื่อจะให้ทางหน่วยราชการเนี่ยมี มีข้อมูลนะครับในการที่จะ นำไปบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะครับ ทั้งนี้ในในส่วนของ ของกรมทรัพยากรน้ำเองนะครับก็ ก็จะพยายามสนับสนุนเกี่ยวกับโครงการ จัดหาแหล่งน้ำต้นทุนนะครับแล้วก็การ ระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อเพื่อสนับสนุนการใช้น้ำในภาคการผลิตด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ